สวัสดีครับผมบ่วงนะครับวันนี้ผมอยู่กับน้องชายผมนะครับผมชื่ออะไรเอ่ย
ครับสวัสดีครับปู่ครับผม
น้องชายผมชื่อปู่นะฮะไม่ใช่เป็นคุณปู่แต่ว่าชื่อปู่
ใช่
เข้าจุดประสงค์เลยวันนี้เนี่ยคือเราจะมาทำอาหารกันคือจริงๆเนี่ยผมอยากทำคลิปทำอาหารมานานแล้ววันนี้เริ่มงามยามดีได้มาทำอาหารแล้วน้องชายผมเนี่ยเขาก็อยากจะทำ cheeseburger พอดี
ใช่อเมริกันชีสเบอร์เกอร์นะครับ
นะครับผม ข้างหลังเนี่ยมีส่วนประกอบอยู่นะครับซึ่งไอ
ใช่ครับ
cheeseburger เนี่ยคือผมกับน้องชายผมเนี่ยไปดูchannel ใน YouTube มาอันหนึ่งชื่อว่ามันชีสแล้วชอบทั้งคู่
Channel Munchies ใช่ ก็
เจ้าของ channel ชื่ออะไรนะ
อันนี้จะเป็นคนทำคลิปคนหนึ่งใน Channel Munchies ชื่อว่าแมทตี้แมทธิสัน
ไม่ใช่เจ้าของคือเป็นคนคนหนึ่ง
ไม่ใช่เจ้าของ ใช่
คือเห็นแล้วแบบรู้สึกประทับใจแล้วก็อยากจะลองทำตามแบบเขาดูนะครับผม
เรียกว่าเป็น inspiration มา
ครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ
ครับ
โอเคครับอันนี้เป็นอุปกรณ์นะครับผมกับส่วนประกอบ
ครับผม
ชิ้นแรกคืออะไรฮะ
เนื้อวัวเลยครับเนื้อวัวติดมันนะฮะส่วนไหนไม่รู้นะครับผมแต่ว่ามีมันอยู่นะครับเพราะว่าแมตตี้เขาบอกว่าต้องมีไขมันประมาณ 30% นะครับ
เพื่ออะไรพอจะบอกได้ไหม
เพื่อเป็น ratio ที่ทำให้เนื้อมัน มีทั้งความจุยซี่นะครับผมแล้วก็มีไขมันในการที่จะใช้ทอดตัวมันเองด้วยนะฮะ
ครับผมอันนี้คือพระเอกนะฮะคือเนื้อวัวต่อมานะครับเป็นเหมือน
ขนมปังนะฮะ
มือขวาแล้วเป็นตัวมือขวายังไงก็ต้องมีนะถ้าจะทำเบอร์เกอร์
ถ้าถนัดมือขวาก็ต้องมีมือขวาใช่
อ๋อถ้าเป็นถนัดมือซ้ายก็มีมือซ้ายนะ
ใช่
แล้วก็ต่อมาตัวนี้ไหนลองบรรยายสรรพคุณหน่อย
ตัวนี้นี่คือตัวเด็ดเลยนะครับก็คือแตงกวาดองนะครับผมเราก็คุณแมทตี้ก็บอกกับเราว่า cheese burger ที่ไม่มีแตงกวาดองนะครับก็เหมือนกับขยะนะครับเขาบอกว่าให้ปาทิ้งที่พื้นแล้วก็เดินเดินไปโดยที่ไม่ต้องสนใจขยะชิ้นนั้น
ใครกิน cheese burger ไม่กินแตงกวาดองนะครับ
ครับผม
บอกเลยว่าเสียชาติเกิด
ครับ
แล้วก็จะมี
ชีสนั่นเองนะครับชีสทั่วไปนะครับแล้วก็เนยนะครับผมกับมายองเนสนะครับที่เราเลือกใช้ก็คือมายองเนสที่เขาใช้สำหรับเบอร์เกอร์จริงๆไม่ใช่ครีมสลัดอะไรพวกนั้นนะครับผม
แล้วก็จะเป็นพวกผักเนาะ
ใช่ เกลือกับพริกไทยแล้วก็เอาไว้ใช้สำหรับเนื้อนะครับในการ treat เนื้อเนี่ยแบบเดียวกับสเต็กนะครับผม โอเค
ส่วนผักนี่ก็จะมีมะเขือเทศคือมะเขือเทศก็จะหั่นฝานเป็นแบบบางๆแล้วก็วางไว้บนเนื้อเนาะ
ใช่ ใช่
แล้วก็ปกติเนี่ยเขาจะใช้ผักประเภทไหนไม่รู้แต่วันนี้ถือว่าเป็นการทดลอง
จริงๆควรจะใช้ผักกะหล่ำปี แก้ว
อันนั้นในคลิปเนาะ
แต่อันนี้น่าจะเป็นผักกาดขาว
ผักกาดขาว นะครับวันนี้เราจะมาแบบทำการทดลองกัน
<laughs> ไม่มี ครับผม
แล้วก็
หัวหอม
สุดท้ายนี่คือหัวหอมหัวหอมนี่ก็คือไปวางบนเตาบนน้ำมันนิดนึงให้มันแบบดู
อะไรประมาณนั้น
เกรียมๆหน่อยนะครับ
ได้
โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการสับเนื้อให้ละเอียดนะฮะเนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยไปซื้อเนื้อแล้วก็ร้านขายเนื้อไม่มีเครื่องบดก็ต้องมาสับมือเองนะครับ
ครับผม
โอเคไปสับกันเลย โอเคครับเราสับเนื้อมาจนละเอียดแล้วนะฮะก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำเขาเรียกว่าแพตตี้ใช่ไหม
patty คือปั้นเนื้อที่สับแล้วเนี่ยเป็นแผ่นนะครับผม
ก็คือสำหรับเบอร์เกอร์นั่นเองนะฮะ
ใช่
วันนี้จะ กินกันประมาณ4 คน
4คนใช่สำหรับ4คน
เพราะฉะนั้นก็คือตรงเนี้ยครับเราจะแบ่งเป็น4ส่วนเนาะนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะปั้นเป็นก้อนๆนะครับผม
ครับผม
เราจะมาเริ่มการทำแพตตี้กันนะฮะ
ครับผม ก็เดี๋ยวเราจะแบ่งเป็น4ส่วนกันนะครับแบ่งแบบว่าบ้านๆเลยแล้วกันเนาะ ก็จะได้เป็น เนื้อส่วนนี้นะครับผมสำหรับ ทำ patty นะครับโอเคเราก็กลมๆก่อนแมตตี้แมตตี้สันบอกว่าเราก็ต้อง pat นะครับ pat ไปรอบๆนะครับผมแล้วก็
อ่า
กดลงบ้างนะครับผมแล้วก็ pat รอบๆไปเรื่อยๆ
อ่า
จนมันได้เป็นชิ้นเนื้อเบอร์เกอร์นะครับผมที่ สำหรับ พอดีขนาดขนมปังเบอร์เกอร์นะครับประมาณนี้นะครับอันนี้ก็1ชิ้นเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาทำชิ้นแบบนี้4อัน
อ่า อ่าโอเค โอเคครับตอนนี้เราได้แพตตี้มา4อันแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปที่เราจะทำคืออะไรเอ่ย
ก็คือการ ปรุงเล็กๆนะครับผมแบบเดียวกับสเต็กก็คือใช้เกลือกับพริกไทยโรยลงไปนั่นเองเลียนแบบแมตตี้แมตตี้สันนะครับ
หรือว่า เขาเรียกว่า season เนาะอันนี้สำหรับ
ซีซั่นโอเค
ฝรั่ง
ก็ประมาณนี้นะครับทั่วๆ ประมาณนี้ อันนี้คือเลียนแบบเป๊ะๆเลย
อ่า
พริกไทยนะครับผม
ออกปะ
โอเคมาแล้วครับ เดี๋ยวใส่พริกไทยเยอะไปนะฮะชิ้นนี้ไม่เป็นไรนะครับผมเราก็
แม่งอย่างเยอะ <laughs> ใครโดนไปก็ซวยไป
ทำได้ โอเค
ต่อไปคืออะไรเอ่ย
ก็เรียบร้อยแล้วครับก็จะเข้าสู่กระบวนการย่างเนื้อ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปย่างเนื้อกัน
ครับ
โอเคครับตอนนี้เรามีแพตตี้4ชิ้นนะครับ มีชีสนะฮะ มีน้ำเปล่า มีกระทะใส่น้ำมันมะกอกนะครับ แล้วก็มีคนทอด
อยู่นี่คนทอด
โอเคครับ ไม่รู้ว่าเรียกว่าทอดหรือย่างหรืออะไรนะ
อ๋อเรียกว่าย่าง
เปิดไฟก่อนเปิดไฟกระทะก่อน
ครับผมไฟกลางนะครับ
โอเคคือปกติเนี่ยในคลิปเขาแนะนำว่าไม่ต้องใส่น้ำมันเนาะ
กลาง
แต่ว่าอันนี้เราเป็นนิวบี้นะฮะเรากลัวว่ามันจะพลาดก็เลยใส่น้ำมันลงไปไม่รู้ว่ามันจะเป็นผลดีหรือผลร้ายนะนี่ถือว่าเรามาทดลอง
ครับผม แพตตี้ชิ้นแรกนะครับ
ลงเลยลงเลย โอ้โห
โอเค
เสียงได้อยู่
2ชิ้น 3นะครับผมจากขวาไปซ้ายนะครับช่วยจำด้วยนะครับผม
โอเค
โอเคน้ำมันนิดนึง
ทีนี้คือเทคนิคการดูคือยังไงเอ่ยจำได้ไหม
ก็คุณแมทที่แมทธิสันนะครับบอกเราว่าต้องดูเนื้อนะครับถ้าเนื้อสุก จนถึงประมาณกลางๆนะครับแล้วก็ จุดข้างล่างนะครับซูมเข้ามาเลยนะโอ้โหน้ำมันกระเด็นนะฮะ ตรงนี้นะครับต้องมีน้ำตาลนิดนึงนะครับก็จะเริ่มข้างล่างเนี่ยก็จะเรียกว่า
อ่า
crunchy
เออ
crunchy on the top นะครับแล้วก็
แล้วเราก็จะเริ่มพลิก
juicy inside นะครับ โอเคเราก็
<laughs> จำแม่นมาก
ต้องรอนะครับสักแป๊บหนึ่ง นะฮะเดี๋ยวเราลองเอาอันแรกก่อนเลยแล้วกันจะได้ดูว่า สมควรที่จะพลิกหรือยังนะครับ กลัวเนื้อแตกจังเลย โอเค อันนี้ก็เป็นเนื้อที่
เฮ้ยโอ้โหกำลังดี
จริงๆแล้วเนี่ยต้องน้ำตาลมากกว่านี้นะครับผมคุณบ่วงก็คือ
อ่า แล้วแต่ความชอบนะแต่ว่าในคลิปน้ำตาลมากกว่านี้
อ๋อแล้วแต่ความชอบ ก็เดี๋ยวเรา ลอง
รออันอื่นสักนิดนึง
รออีกแป๊บหนึ่งนะครับอันแรกไม่เป็นไร
อ่า อืม
ก็ คนถ่ายก็กินไปแล้วกัน
<laughs>
โอเคเหมือนว่า ผมขอลองดูชิ้นที่สองหน่อยแล้วกัน นะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค
เออ
ได้
อันนี้ดูโอเคกว่าอันแรกเนาะไม่ไหม้ด้วย
โอเค
สีน้ำตาลกำลังพอดี
เดี๋ยวรวมมาอยู่ตรงกลางนิดนึงนะครับจะได้ให้ความร้อนเท่าๆกัน
ชิ้นต่อไปเลยไหม
อีกแป๊บหนึ่งแล้วกันดูเอาชิ้นต่อไปเลยนะฮะได้ฮะได้โอเค
อ่า
ก็ชิ้นนี้นะครับผม ตามลำดับที่เรา ได้จัดวางไว้แล้วนะครับ แล้วก็มาถึงคนที่สี่นะครับผม โอเค
แล้วเราจะใส่ชีสไปตอนไหน
เราก็ต้องรอให้ ใช้เวลาใกล้เคียงกับแบบเดิมนะครับผมอีกสักพักหนึ่ง
อืม ตอนใส่ชีสนี่เขาลดไฟปะหรือว่า
รถไฟครับรถไฟใส่ชีส
แล้วก็ใส่น้ำเปล่าแล้วก็ steam ใช่ไหม
ใช่ฮะก็เรียกว่า
ที่ผมจำออเดอร์ไม่ค่อยได้แล้ว
เป็นการ steam นะครับผม
เออ
ดูโอเคแล้วนะครับ
โอเค
ดูน้ำตาลเท่ากันนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มใส่ชีสกันเลยแล้วกัน
โอเคครับชีสอยู่ตรงนี้
ก็ ชีสนะครับผมก็ เป็นจัดเป็นรูปสามเหลี่ยมให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราขอลดไฟก่อนนะฮะ โอเคลดไฟแล้วนะครับ ใส่ชีสพร้อมกันเลย ตัดชีสไปแล้วนะครับก็จะง่ายแบบนี้แหละ โอเคเหมือนจะติดกันไปนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยแยกกัน แล้วเราก็ใส่น้ำนิดนึง รอบๆนะครับอุ้ย เยอะไปนิดนึงนะฮะแต่ว่าก็ถือว่า
ใส่แล้ว
เยอะไปนิดนึงแต่ใส่ไปแล้วไม่เป็นไร
โอเคครับ
แล้วก็ได้
ก็คือตอนนี้เรารอดูว่า
เฝ้าดูชีสละลายนะฮะแล้วเดี๋ยวก็น่าจะพร้อมที่จะ รับประทานแล้วนะครับ
ละลายแล้ว
ละลายแล้วนะครับผมก็ปิดไฟได้เลย โอเค
โอเคเปิดออกมาให้ดูแบบสวยๆหน่อยได้ไหม
ปุ๊บโอ้
โอ้โห
โอเค
แค่กลิ่นนี่ก็สุดๆแล้ว
โอเคครับ
โอเคตอนนี้เราทำการทาเนยใส่ขนมปังอยู่นะฮะ
ครับผม
ก็มีขนมปัง4อันนะครับแล้วก็อันนี้คือด้านบน
ครับผมก็เป็นเนยที่ทายากพอสมควรนะครับเดี๋ยว เอาหยาบๆไว้ก่อนแล้วกันนะฮะเราก็ น่าจะกลัวเนื้อเย็นนะครับ
ต้องรีบทำเวลานิดนึงแล้วตะกี้มี กระทะมีเตาอยู่แค่เตาเดียวนะย่างได้แค่ทีละอย่างนะครับแล้วก็ด้วยความโง่ของทั้งสองคน <laughs> ไม่ได้เตรียมทาเนยไว้ก่อน
โอเคก็ ทาแบบหยาบๆนะฮะ
แล้วตะกี้เรามีการผ่าพิสูจน์แล้วนะครับผมว่ากินได้หรือเปล่าสรุปว่าตรงกลางนี่เป็นยังไงบ้างฮะ
โอ้โห คือเรียกว่า ไม่เคยเห็นเนื้อแบบเนี้ยคือไม่เคยเห็นเนื้อแบบนี้มาก่อนดีมาก
<laughs>
เรียกว่า
สุดๆไปเลย <laughs> ดูทาเลยต้องทาแบบทีละนิดทีละนิด What the fuck
หยาบๆนะ ฮะ แปะเป็นจุดๆนะฮะจะได้ ได้เลยอันนี้
โอเค อันนี้สรุปอันนี้ต้องทาเหรอ ไหนบอกว่าจะ ลงกระทะแค่
อ๋อ นึกว่าทากลมๆ ทา
ลงกระทะทั้งหมดหรือลงกระทะแค่4อัน
ลงกระทะหมดเลย
มีที่พอไหมเนี่ย
เล่นหยาบๆไปนะฮะ ก็
ไม่ซีเรียสแล้วตอนนี้ขอเอาแบบกินอร่อยดีกว่าเอาแบบว่าให้เนื้อมันร้อนไว้ก่อน
โอเคเดี๋ยวคราวหน้านะครับก็เราก็จะมาพัฒนา ฝีมือของเรานะฮะแต่ว่าวันนี้เรา
เราจะทำแม่งบ่อยๆอ่ะดูว่ามันจะมีการอร่อยขึ้นหรือเปล่า
ครับ ได้มาชิ้นใหญ่หน่อยชิ้นเดียวพอโอเค
โอเคไป
พร้อมลุย นะครับ ก็คว่ำนะครับ หรือก็คือการปิ้งขนมปังนั่นเองนะ ทำให้ได้ มากที่สุดเลยนะครับ
ยังไม่ได้ล้างผักเลย
อุ้ย
ชิบหายแล้ว ต้องรอล้างผักอีก
ผักไม่นานครับอันนี้ผมไม่ได้เรียงคิวไว้นะครับ
โอเคเดี๋ยวผมไปล้างผักก่อน
สี่อัน
ระหว่างนี้ก็ปิ้งขนมปังไปนะฮะ โอเคครับอันนี้คือวิธีการล้างผักนะฮะผมก็ไม่รู้ว่าจริงๆวิธีการล้างผักที่ถูกต้องคืออะไรนะครับแต่ว่ามันมีคลิปอยู่คลิปหนึ่งนะครับเป็นเหมือนอาจารย์ของมหาลัยอะไรสักอย่างหนึ่งผมจำไม่ได้นะฮะเขาทำคลิปนะครับแล้วเขาก็โพสต์ใน Facebook นะครับเขาบอกว่าเขาเคยทำวิจัยผักในปัจจุบันนะครับ ปรากฏว่าผักในปัจจุบันที่หาได้ตามท้องตลาดแทบจะทุกที่นะครับไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าอะไรก็ตามมีสารตกค้างทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับแล้วก็เขาลอง วิธีการล้างผักหลายๆวิธีว่าวิธีการไหนเนี่ยทำให้สารตกค้างที่อยู่บนผักเนี่ยมันออกไปได้มากที่สุดนะครับสรุปแล้วเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการปล่อยให้น้ำมันไหลลงไปในผักเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็อาจจะทำการแบบว่าถูๆผักไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยสักประมาณ 4-5 นาทีเป็นวิธีการที่พอลองออกมาแล้วเนี่ยทำให้สารตกค้างที่อยู่บนผักเนี่ยมันถูกล้างออกไปได้เยอะที่สุดนะครับจากหลายๆวิธีไม่ว่าจะเป็นการใส่ พวก สารต่างๆผมก็จำไม่ได้แล้วว่ามันมีอะไรบ้างนะที่ปกติเขาใช้เพื่อล้างผักกันนะฮะก็ผมไม่รู้ว่ามันจริงเท็จอะไรยังไงอ่ะแต่อาจารย์เขาออกมาบอกว่าเขา ทำการทดลองแล้วก็เชื่อเขาไปนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวส่วนประกอบทุกอย่างพร้อมเราก็จะเอามารวมกันนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับผม
อันนี้ก็คือขนมปังที่ นี่นะอาจจะทานเนย
ไม่ทั่ว
ไม่ ทั่วแต่ก็ได้
เนื่องจากว่าไม่ได้เตรียมไว้แต่ถือว่านี่โอเคแล้วนะครั้งแรกนะ
โอเค
ครั้งแรกถือว่าโอเคไม่ดูถูกตัวเองมากนักนะฮะ แล้วเดี๋ยวเรากลับไปต่อกับการล้างผักครับแล้วเดี๋ยวทุกอย่างก็จะ ครบองค์ประกอบเรียบร้อยแล้วก็จะทำการประกอบร่างนะครับผมตอนนี้เรากำลัง หั่นแตงกวาดองอยู่นะครับซึ่งเป็นแตงกวาดองที่มีขนาดเล็กมาก
ครับผม
คือ ท็อปแถวบ้านไม่มีแตงกวาดองขนาดใหญ่กว่านี้ขาย ก็เรียกว่าต้องเอาที่มันมีก่อนนะเอาเท่าที่มีผมว่ารสชาติมันน่าจะ กินได้แหละเผลอๆเล็กกว่านี้อาจจะแบบว่า กัดสะดวกด้วยนะ ตอนนี้กำลังหั่นอย่างละเมียดบรรจงนะฮะเราต้องหั่นแบบ
ครับผม บางๆนะบางๆ
ไม่ต้องใช้เยอะ
เพราะว่าแมตตี้เมดิสันบอกไว้ว่า ทำให้ทุกอย่างมันเป็น layer นะครับผม แต่นี่เรียกว่าหั่นไม่ขาดนะครับ
<laughs> What the fuck
เดี๋ยวผมมาฉีกเอาแล้วกันนะฮะขี้เกียจหั่นแล้วนะฮะ
ตอนนี้ต้องแข่งกับเวลานะเนื้อมันก็เริ่มจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่แล้ว ต่อไปครับมะเขือเทศครับผม
เทศนะครับผมก็
นี้จริงๆไม่ต้องใช้เยอะนะแต่ว่าที่ซื้อมา 2ลูกนี้เพราะว่าเผื่อจะทำอย่างอื่นด้วยนะฮะ
ใช้เยอะ ครับผมก็เดี๋ยวเรา
หั่นแบบ
หั่นเลยนะครับ
ตามนี้
ขอหั่นเดี๋ยวตรงกลางก่อนนะฮะ ฝานะฝาบางๆนะครับผม บางที่สุดได้แค่ไหนนะฮะได้เท่านี้นะครับ บางได้อีกนะครับบางได้อีกครับ
จะใช้ชิ้นละกี่อัน
บางได้อีกนะครับผม
ชิ้นละ2หรือชิ้นละ 1เพราะฉะนั้นเราจะหั่น8อันนะครับ2อันละ
สองอัน
อันที่ 3
หั่นก็กลัวเรินมือนะฮะ
อันที่สี่
เริ่มเล็กอ่ะเดี๋ยวอันใหญ่หน่อยอ่ะ
อันที่สี่
จะได้ไม่โดนมือนะครับผมเมื่อกี้เกือบโดนมือนะครับ
อันที่ห้า
อันนี้เล็กไปแล้วฮะ
โอเค
ใช้แต่แบบชิ้นใหญ่ๆทั้งนั้นนะฮะ
ตรงนั้นไม่มีใครกินแล้วนะ
กินนะครับผมเดี๋ยวเรากินเป็นแกล้มนะฮะกินเป็นแกล้มไปนะครับอันนี้
อ๋อ อันที่หก
เน้นแบบจัดวางไว้ก่อนนะจะได้เต็มๆ
อันที่เจ็ดโอเค อีกหนึ่งอัน
ชิ้นเท่าๆกันนะฮะ
อันที่แปดแล้วก็เป็นหอมใหญ่
โอเคอันนี้ได้มะเขือเทศมาแล้วนะครับ
เราทำการวางก่อนเลยไหมแล้วเดี๋ยวค่อยเอาหอมใหญ่ไม่งั้นไม่มีพื้นที่
ได้ฮะก็เบอร์เกอร์นะครับผมจัดวางเนี่ยเราก็ เอา ขนมปังด้านล่างนะครับแล้วก็ ชิ้นเนื้อเบอร์เกอร์นะครับผมแปะลงไปเลยอ๋อเดี๋ยวต้องทาขอโทษครับลืมสนิทเลยต้องทา
เอ้ ยระวังระวัง ทาอะไรทาอะไร
มายองเนสนะครับผม
อ๋อ
มายองเนสที่เรา ซื้อขึ้นมาเพื่อ
ตรงนี้นั่นเองมายองเนส
ทำเบอร์เกอร์ที่สมบูรณ์ขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็นมายองเนสที่ไขมันสูงมากๆนะครับกินบ่อยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ปรุงใหม่นะเปิดเลย
โอ้โห
ป๊อก
ขาวเนียนยังกับตูดเด็ก
โอเคแล้วก็ตักขึ้นมานะครับป้ายมายองเนสลงไป ให้ทั่วเลยนะประมาณนี้เอาเป็นแค่แบบผิวๆพอ นะครับผม แล้วก็วางเบอร์เกอร์ลงไปนะ พอดีเลย
แล้วยังไงต่อครับ
แล้วก็ จัดวางด้วย มะเขือเทศนะครับผมอันนี้จัดวางเลยใช่ไหมฮะ แล้วก็อันนี้ก็สำหรับคนที่ ไม่กินผักนะครับผมแล้วก็ ใส่มะเขือเทศกับแตงกวาดองไปเลยแล้วก็ เดี๋ยวผมหาจาน
<laughs> ไม่เตรียมอะไรสักอย่างครับวันนี้คือเรียกว่าโลก
โอเคจานวาง
ครับ
เบอร์เกอร์มาแล้วนะครับ ได้แล้วเราก็ ทา มายองเนสที่ ตรงนี้ก็เป็น ส่วนบนของขนมปังนะอีกรอบหนึ่ง
โอเคนี่มันต้องมีนี่ด้วยอย่าเพิ่งแปะอย่าเพิ่งประกบ
อ๋อ
ทำอันนี้สี่อันก่อนทำอันนี้สี่อัน
วางไว้ก่อน อีกอันนะฮะได้โอเคงั้นมาทามายองเนสให้ครบก่อน
อันนี้เอามาวางก่อนครับ เนี่ยแล้วก็วางตรงนี้เลย โอเค คือผมก็อยากช่วยนะแต่ว่าผมต้องถ่าย ไม่มีตากล้องนะครับผมงบมีจำกัด
มายองเนสนะครับมายองเนสใส่เข้าไป
คือบอกเลยว่าอันนี้กากยิ่งกว่าครัวกากอีก
คือเป็นครัวกากกากกากแล้วครับ หรือว่ายังไงฮะ
<laughs> ครัวสามกากเหรอ
ครับผมหรือเอาสี่นะฮะเอาไม่เอา
<laughs>
เล่นซ้ำไม่หาแล้วมา
อ่ะ
ขอท้ายครบก่อนนะฮะให้ครบทุกอันเลยได้จบที่มายองเนสนะฮะ
อันนี้คือด้านบนเนาะ
ใช่ มายองเนสนี่ก็เป็น ส่วนประกอบที่ผมชอบนะครับอันดับต้นๆของ cheeseburger นะครับ
น้องผมเคยทำงานอยู่เบอร์เกอร์คิงด้วยนะก็เลยจะรู้เรื่องเบอร์เกอร์แล้วก็ชอบเบอร์เกอร์เป็นพิเศษ
ครับผม นี่เป็น เบอร์เกอร์ที่มีชีสเยอะเกินไป
เฮ้ยไม่เยอะเกินไปหรอกอันนี้กำลังพอดี นี่เรียกว่า double cheeseburger แบบ patty แบบไม่ซ้อน patty เดียว ปกติ double cheese มันต้องมี patty สองอันไง
อ๋อ
มองหน้าอะไรวะ
โอเค อันนี้ก็เป็นเบอร์เกอร์ที่เราเช็ค
อ่าฮะว่าตรงกลางกินได้หรือเปล่าก็ดูแบบเหมือนโดนผ่าตัดมาแล้ว
มะเขือเทศนะมะเขือเทศ
บรรจงหน่อยบรรจงหน่อย ทำกินเองครับ
ปิดหลักฐานนิดนึงนะ pickle นะฮะ pickle ตามที่คุณแมตตี้บอกนะครับผม
ต่อไป
พริกหัวหอมนะฮะ
ทำการหั่นหัวหอมด้วยความรวดเร็วครับผม
ตรงกลางเหมือนเดิมนะครับผม ไปก่อน กลางนะครับฝานบางๆนะฮะ
อันนี้ใส่แค่ชั้นเดียวพอเนาะ
จานเดียวพอนะฮะ โอเคน้ำตาก็จะไหลนิดนึงนะฮะ
โอ้บางจริงบางจริง
บางๆนะครับผม
ถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้ เฮ้ยโหดูดีดูดี ในคลิปนี่เขาเอาหัวหอมไปย่างด้วยนะ
จริง
ย่างปะไม่ชัวร์
ๆผมไม่แน่ใจนะครับต้องลองไปดูนะครับผม
แต่เหมือนเราจะลืม แต่จริงๆมันกินแบบเปล่าๆได้เลยเนาะ
หัวหอมสามารถกินได้นะ แต่ว่าอาจจะแบบฉุนนิดนึงไม่เป็นไร หยุดพลาด
ลองโดนนิ้วนะ
โอเคฮะบางเท่าไหร่ยิ่งดี
แล้วก็ปิดด้วยผักกาดเป็น เรียกว่าผักที่เราเอามาทดลองนะในคลิปเขาใช้ กระหล่ำนะครับผมกระหล่ำแก้วแต่ปกติเบอร์เกอร์ตามร้านมันไม่ค่อยใส่ผักเนาะหรือใส่มันก็ไม่ใช่กระหล่ำหรือผักกาด
กำลัง ใส่กะหล่ำ ปีกะหล่ำปีที่เป็นแบบว่าบางๆนะครับแล้วเขาก็จะซอย อุ้ยแสบตามาก เราซอยนี้นิดนึงนะขยำขยำนิดนึง
มีเทคนิคนะ
จะได้แบบว่า crunchy นะฮะเป็นชั้นๆนะครับผม โดนมือนะครับแต่ว่ามีดไม่คมไม่เป็นไรนะฮะ
<laughs> ข้อดีของมีดไม่คม
โอเค นี่ก็ได้เป็นผักโรยหน้านะครับฉีกๆนิดนึงอ่ะให้มัน อุ้ยแสบตา
โรยเร็วโรยเร็ว
โอเค
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
ให้เป็นโรยนะฮะ โรยตัวหรือเปล่าไม่ใช่
เสร็จปุ๊บทำไงต่อ
โอเคเราก็จะปิดท้ายด้วยซอสมะเขือเทศนะฮะโอ้ยแสบตานะฮะ มองอะไรไม่ค่อยเห็นนะ ซอสมะเขือเทศนะครับผม
เขย่าก่อนเขย่าก่อนนี่เพิ่งซื้อมาใหม่ถ้ามันทะลักแบบเยอะเกินไปมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
โอเค ครับผม
มีพี่รีตองนิดนึง
ไม่ออกนะฮะ โอเค ชีวิตมันเศร้าครับน้ำตาไหล
ซอสมะเขือเทศใส่แค่นั้นเหรอ
ชีวิตมันเศร้าครับตอนนี้มองได้ไม่เห็นแล้ว
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอเค
คือบอกเลยว่าซอสมะเขือเทศแต่ละอันมันไม่เท่ากันอะแต่ว่าน่าจะพอแล้วล่ะเอารีบเรา
ถ่ายด้วย
ไหนดูหน้าดิตะกี้ไม่ได้ถ่ายหน้าดูดิเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
น้ำตาไหล
เกิดอะไรขึ้น What the fuck man
โดนหัวโจมตี
โอเคสิ่งสุดท้ายที่เราจะทำก็คือการหั่นครึ่ง
ปิดหัวหอม
เอาไอ้นี่เบอร์เกอร์มาไว้ตรงนี้อันนึง
ยินที่ดีที่สุดนะทีนี้
ชิ้นไหนก็ได้เอามาไว้ แล้วทำการหั่นครึ่งเหมือนในคลิปที่
ก็
professional เขาทำกันเดี๋ยวผมมาดูด้านนี้ หั่นครึ่งหั่นครึ่ง
เขาเริ่มจาก
เฮ้ยไม่ หั่นแบบนั้นน่ะอย่าจิ้มอย่าจิ้ม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวมันจะโอเค
ต้องจับต้องจับ ไหนแยกดูดิแยกดูดิ โอ้โห ใช้ได้ว่ะใช้ได้
โอเคนะ
กินไหม รีบกินเร็ว
นี่เป็นเบอร์เกอร์ของแมทที่บริษัทนะฮะที่เป็น
ที่เรา
inspiration นะแล้วเราก็กำลังน้ำตาร่วงอยู่ แต่เขาบอกว่าเบอร์เกอร์เนี่ยสำหรับ big boy นะครับผมแล้วก็ไม่มี เด็กไม่ควรกินเบอร์เกอร์นะครับ
เป็นยังไงบ้างอร่อยจนน้ำตาไหล อร่อยจนน้ำตาไหลเลย ได้ปะ
ต้องมีแตงกวาดองเพิ่มมันนิดนึง แต่โอเค
ต้องมีแตงกวาดองเพิ่มอีกนิดนึง
ใช่
แล้วมันร้อนพอดีไหมหรือว่ามันเย็นแล้ว
อุ่นยังอุ่นอยู่
เอ้ยโอ้โห สุดๆไปเลย โหไม่ไหวแล้วผมก็หิวแล้วผมต้องถ่ายต่อครับโอ้โหมันอร่อยจริงๆดูหน้าตา ไม่ไหวแล้ว
โอ้โหขี้มูกเลย
กินไปกินไปอย่าหยุดอย่าหยุด กล้องกำลังถ่ายอยู่กล้องกำลังถ่ายอยู่ เหลือครึ่งชิ้น โอ้โหสุดยอดมาก
ขอไปล้างหน้าก่อน
โอเคครับก็คลิปนี้คงจะจบลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวผมขอกิน เบอร์เกอร์ก่อน ก็ถือว่านี่เป็นครั้งแรกนะครับผมครั้งต่อไปก็จะต้องมีการพัฒนาแน่นอนนะครับ ในสูตรนี่ถ้ามี ใครที่ปกติทำ cheeseburger กินที่บ้านแล้วมีสูตรตรงไหนที่สามารถปรับปรุงได้ก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันเข้ามาได้ครับผม สำหรับวันนี้ก็รายการ อะไรก็ไม่รู้ที่ยังไม่มีชื่อนะฮะขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับโอ้โหคำสุดท้ายมันสุดยอดจริงๆ